ของอ่ะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
จู่ๆก็อยากเล่นเฮเลน่า
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
แม่เกลียดของเลยไม่สองตัวสามตัว
ซื้อมาเขาจะคลองกี่ตัวก็ได้
ตุ๊กตา เขาจะเอามาทำอะไรก็ได้
ของเขา
พี่ไม่เคยได้หรอกเอาตังค์กูไปเสียเปล่าเลยซื้อ
ทำไมจะไม่ได้วันนี้ก็ได้มา เฮ้ยอย่ามาที่ของฟรีๆไปก็ ไหนกันไหน
ก็ครานะกันก่อนนะแต่ง ก็กลัวได้หัวใจนะ
รถแดงปะเนี่ย มีไหม วันนั้นฉันก็หา
ไม่ได้เล่น หายเห็นไหมสองตัวสู้เขาไม่ได้โอ้ยกูไปละแม่งมาสามตัว
กูก็ถามอย่างดีว่าเห็นอะไรอยู่ในรถแดงแต่กูก็ว่ากูมาตอบกู แฮร์รี่มันหายไปไหนวะ
อยู่กลางเนี่ยมากลางเต็มเลย
ดีเขาฟาร์มทาง
ไปแล้วไปแล้วคนเขาโยงกันไปละ
ช่วยดู วอลไฮ
หานี่แดงจังเดียว
วันนั้นน่ะคือแรง
เมื่อวานนะ
เออนั่นเนี่ยเมื่อวานอะ ทำไมแรงมากมันมีของอะไรบูทดาเมจจริงนิดเลย
มีฉันออกของเวทมาเยอะ อุ้ย ตายเลย
โอ้ย แล้วป่าไม่เข้าเลยเพิ่งจะมาเข้าแล้วได้ตัวเดียวทุเรศ
ยังดีได้ฟาร์มมัน
อะไรอะเก็บ คิดส่วนพลังไสยเวท ด้วยนะ โอ้ย ทิกไม่น่าไหวมาปะ
อุ้ย ES มันกล้า อีดอก เพราะว่าถ้าเขาออกเป็นฮิวดีกว่า
ก็ตาย
อุ้ยติดหิน
อ่า
ระเบิดลาซะด้วย
ออกอะไรนะ ฮิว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 
ฮิวมันรูปเปลี่ยนรูปฮิวใหม่เดี๋ยววะ รดน้ำดำหัว V2 ครับ
อืม จะตาย <laughs> เฮ้ยอย่าฆ่าอย่าฆ่าให้เขาดูดเลือดก่อน
เลือดดูดไปแป๊บเดียวนะโอ้ย
มันไม่กล้า โอ้ยมันกันน่ะ เอาเขาได้อันนี้พอดีเลย มันรีเสร็จพอดีเลย อย่าให้ถึงขั้นต้องเข้าไปจัดในป้อมเลย
จับอีตัวแครี่จับได้บาง
คูลดาวน์อยู่4 วิ เมื่อกี้นี่
ๆส่งเขาเข้าไปไม่ได้ นี่มันตันเข้าไปอีกไอ้คีฟเนี่ย
อืม โวโว เอา ไม่ได้ไม่ได้ถอย โอ้ยตัวเยอะเยอะ
โอ้เยอะอะ
สุดความสามารถ
เคย
<laughs> อย่าบูลลี่ <laughs> พุ่งอติโคตรเล่าอ่ะ เอา โอเค
อ่อนด้อยอ่ะ
ใครเข้า
ตายด้วย
โอ้ย ตายหมดเลย
อ่อนด้อยเกิน
มันเยอะมันเยอะ
โอ้ยดูมันปลา
มันเกาะกลุ่มกันละ
ใช่
เดี๋ยว
ไม่โดนอะไรวะ
เดี๋ยวกูจะฟิก
มาดูมันโคตรแรงอ่ะ
เดี๋ยวกูจะฟิกเข้าไปเอาตัวทรายนะมันไส้ ไม่มีใครอยู่
มันปิดสวิตช์เปลี่ยน
โอ้ยป้อมตีป้อมตี รถนานดำหัว ไม่มีอันนั้นอะ
ไม่ก็ โอ้โห ฟาร์มควายมาก
กลับละ
เดอะเฟดเข้ามาปุ๊บ เดี๋ยวจับปั๊บ โอ้ย
โอ้ยอย่าเข้าเถอะ ก็แค่นั้นเนี่ย รวมกันสักกระจบ หืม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  ดูเด้งเลือดดิ ชนะ ก็แค่เนี้ย